ส้มตำนะพี่น้องนะส้มตำปูรสจัดๆใส่ปลาแดกหอมๆน้ำปูน้ำกะปิหอมๆนะพี่น้องรสจัดๆมาฝากพี่ต่อน้องมาพร้อมซี่โครงหมูย่างนะพี่น้องนะ ซี่โครงหมูย่างเพีย เอา มาแซ่บๆน้ำบ่าวย้อเด้อ มาพี่น้องมาเติมพลังตอนเที่ยง เติมพลังตอนเที่ยง พลังข้าวเหนียวคือเก้าโอ้ มื้อนี้กับวันที่31นะพี่น้องนะก็บ่ได้หยุดนะ ไม่ได้หยุดไม่ได้หยุด ข้าวเหนียวฮ้อนมื้อนี้กะส่งท้ายปีเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่าวย้อกะขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องส่งท้ายปีกะ ปีเก้ากะ มันก็ผ่านไปเนาะเฮาเจอทุกข์เจอความลำบากเจออีหยังมากอะ มันก็ผ่านไปแล้วเนาะก็ปีใหม่มาก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่น้องนะร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาของพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นก็เป็นปีใหม่แล้วเอามาแซ่บๆน้ำบ่าวย้อเด้อ บ่าวย้อก็ยังเฮ็ดงานปกตินะพี่น้องนะ <laughs> เกาหลี เพิ่นปีใหม่เพิ่นนี่คือเป็นวัน บ่ค่อยพิเศษปานใด นัวขนาด ครับ อีปูพี่น้อง ปูแป้นปูแป้น ปูแป้น บ่าวย้อดองเองนะ มันไข่เขาเรียกว่าอะไรไข่มันเนาะ เหลืองๆ ครับ อีปูพี่น้อง ปูแป้นปูแป้น ปูแป้น บ่าวย้อดองเองนะ มันไข่เขาเรียกว่าอะไรไข่มันเนาะ เหลืองๆ แซ่บ เฮ็ดงานเมื่อยๆ กินตำบักหุ่งบ้านเฮานี่โอ้คักเด้อพี่น้องเด้อ ฉีกแบบนี้เลย แป๊บนึง เข้ากันดี ปีใหม่ก็ โรงงานแกงหยุดแค่วันที่1วันเดียวพี่น้องเลย <coughs> หยุดวันเดียวคือหยุดวันที่1 <laughs> นี่